สวัสดีจ้าเพื่อนๆ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับคลิปแบ่งปันแนวทางแบ่งปัน ตัวเลขซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ช่องพาส่องเลขมหาลาโภค่ะพี่น้องค่ะช่องเยวัน คือเก่าคือเดิมค่ะพี่น้องค่ะนำตัวเลขมาแบ่งปันมา อ่าให้ชมให้เบิ่งกัน แบบจัดหนักจัดเต็มค่ะเจ้าได้เด็ดเจ้าได้แม่นเอามาฝากค่ะ เจ้าแรกแหกมานค่ะอาจารย์ภูมิงวดประจำวันที่สิบเอ็ด งวดวันที่สิบหกเดือนสิบเอ็ดปีหกสี่ค่ะ อาจารย์ภูมินี่เพิ่นให้มา เลขหางเดียว แล้วก็มาแยก สองโตน มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะคะพี่น้องค่ะหนึ่งเก้าแปดและเก้าแปดเก้าหนึ่งหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งห้าค่ะ งวดที่แล้วเขาเก้าหาหาเก้าด้วยค่ะพี่น้องค่ะสำหรับอาจารย์ภูมิ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลค่ะขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชม ได้ติดตามอาจารย์ ในงวดต่อๆไปเนาะค่ะพี่น้องค่ะ เอางวดที่แล้วมาให้เบิ่งนำค่ะนิดหน่อยนี่ค่ะงวดที่แล้วเพิ่น ให้หาเก้าเก้าหาเนาะค่ะต่อไปเป็นของ แอดนันค่ะพี่น้องค่ะแอดนัน แอดนันลันลาเนาะค่ะ คนละคนกับเฮียนั่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะแอดนั่นกับต่างหากเฮียนั่นกับต่างหากงวดนี้ เพิ่นฟันเด่นล่างมาให้เด้อค่ะพี่น้องเด้อดิ่งศูนย์กับ สอง เด่นล่างแอด นั่น เพิ่นให้มาห้าสองหกสองเจ็ดสองห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แล้วก็แปดสองแปดศูนย์ค่ะพี่น้องค่ะ เอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะพี่น้อง เลขเด็ดๆเลขดังๆมาร่วมกันอยู่ในช่องนี้เด้อค่ะเด้อ เจ้าได้เด็ดเจ้าได้ดังเจ้าได้แม่น สิรวบรวมมาให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลแอดนั่นเด้อค่ะเด้อ ต่อไปเป็นของเอ่อหวยใบเขียวใบสีเขียวๆค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่แล้วก็เห็นมันเข่าเนาะค่ะงวดนี้ก็เอามาฝากนี่ค่ะ เขาสี่งวดแล้วเด้อค่ะเพื่อนเด้อเอ่องวดนี้เป็นงวดที่ห้า สำหรับ ของแอดท่านนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะส่วนมากสิเข้าบน มีบางงวดเขาทั้งบนทั้งล่าง เลขมีเลขหกหางเลขบ่หลายโตนำค่ะพี่น้องค่ะ สองเจ็ดสองแปดสองเก้าสามเจ็ดสามแปดสามเก้าค่ะพี่น้องเลขบ่หลายโต ซื้อได้ทั้งบนทั้งล่าง บางที่อาจจะ โชคดีได้เบิ่นบนล่างก็ได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไปแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งเด้อค่ะเด้อ ร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนค่ะขอให้ถูกสามตัวตรงๆถูกลอตเตอรี่ทั้งเลขหน้าเลขหลังเลขท้ายสองตัวถูกรางวัล ที่หนึ่งสองสามสี่ห้ากันหมดทุกคนเด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปหน้าจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้นำเลยนะคะพี่น้องค่ะ โชคดีจ้า